สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูไก่นึ่งนะคะวันนี้เรามีไก่1ตัวนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะสับเป็น4ส่วนนะคะ จากนั้นก็บั้งนะคะ เพื่อให้ไก่สุกเร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปตำเครื่องสำหรับใช้นึ่งไก่กันเลยนะคะ เครื่องนึ่งไก่ของเราก็จะมี กระเทียมนะคะใส่ไปทั้ง เปลือกเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกไทยเม็ดนะคะ ใครไม่ชอบทานแบบ มีเปลือกก็สามารถแกะได้นะคะ เราใส่พริกไทย3ห่อนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ หอมแดงซอยนะคะและตะไคร้ซอยลงไปนะคะ ตามสูตรเลยนะคะใครชอบแบบไหนก็ แล้วแต่ สูตรใครนะคะ จากนั้นก็ใส่รากผักชีลงไปนะคะ ผักชีเราใช้ใส่ทั้งต้นเลยนะคะ จากนั้นก็ตำนะคะ ค่ะเราก็จะตำประมาณนี้นะคะไม่ต้องละเอียดมากนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำเครื่อง นึ่งไก่นะคะที่ตำนะคะเมื่อสักครู่นะคะ มาคลุกเคล้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสนะคะลงไปนะคะ สัก2ช้อนชานะคะ ต่อไปก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ต่อไปก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้านะคะ ทาให้ทั่วตัวไก่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ ไก่ของเราก็หมักครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมานึ่งกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะนึ่งไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟคู่กับ น้ำจิ้มรสเด็ดของเรานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ